วันนี้ทานข้าวกับไข่เจียวนะคะ ง่ายๆค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่ามื้อนี้กรอบสุดๆเลยค่ะ จะใช้ไข่เจียวสองฟอง แล้วก็ใส่ผงไอ้แป้งทอดกรอบลงไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่เขาแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แล้วเอาทำน้ำมันให้ร้อนแล้วทอดนะคะ ลองทำทานนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกสูตรใครสูตรมันค่ะ ลองค่ะ เพราะว่าไข่มันก็จะคงรูป กรอบค่ะ แต่ว่าอย่าใส่มากนะคะ ใส่มากมันจะแข็งค่ะ วันนี้ฟังเพลงคำมั่นสัญญา นึกถึงพระพระอภัยมณีอะค่ะ ที่คุณชรินทร์ ธนาครร้องไว้นะคะ คำมั่นสัญญาคืออะไรนะคะ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้นอยู่ในใต้ร่าสุธาธาร ขอพบพานพิศวาสทุกชาติไป พระอภัยมณีทำไมต้องออกมาจากเมือง เพราะว่าพระอภัยมณีค่ะ พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนพร้อมกับน้องที่ชื่อศรีสุวรรณ ตอนนั้นอายุสิบห้าเองนะคะ แทนให้ไปเรียนวิชาที่แบบวิชาการปกครอง แต่พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณ พระอภัยมณีไปเรียนปี่ ศรีสุวรรณไปเรียนกระบี่กระบอง พอกลับมาที่เมือง พ่อแม่ตั้งรับคอยรับมาอยากจะดูปริญญาบัตรว่าจบมาจากไหน ปรากฏว่าบอกว่าไปเรียนปี่กับเรียนกระบี่กระบองมา พ่อแม่ก็เลยโมโหไล่ออกจากวังอะค่ะ เพราะบิดามารดาน่ะ <laughs> ออกมาจากวังก็ไปทาบท่าเสียทีนางผีเสื้อสมุทร โดนจับไปอยู่ในถ้ำอยู่หลายปีเลยนะคะ ได้เกิดลูกชื่ออะไรนะคะ สุดสาครนะคะ จนสุดสาครพาหนีออกมาได้นะคะ ที่ไปเป็นสามีนางยักษ์เพราะความจังจำใจไม่ได้ตั้งใจ โดนจับตัวไปกลัวโดนยักษ์กิน ก็เลยยอมเป็นสามียักษ์ น่าสงสารนะคะ ครั้งนี้พระอภัยมณีมีภรรยาด้วยความจำใจจริงๆ น่าสงสาร เสร็จแล้วลูกชายสุสาครพาหนีไปเจอนางเงือก เจอนางเงือกเสร็จแล้วก็เจอสุวรรณมารี แล้วก็เจอไปเรื่อยๆ มันเป็นวิบากกรรมแท้ๆเลยของพระอภัยมณี จะว่าเจ้าชู้ก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะคะ ช่วงไปเจอนางละเวงน่าจะหลงไหลมากอ่ะ ถึงได้กล่าวว่าแม้นเป็นถ้ำอำไพรไข้เป็นหงส์ จะร่อนลงสิงสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป สัญญิงสัญญาขนาดนี้เลยเนาะ คงจะรักมากเลยนะ วัน นี้ทานข้าวธรรมดาธรรมดา แต่ก็อร่อยมากนะคะ ข้าวไข่เจียว ชอบแต่มาแต่เด็กแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียว เป็นอะไรที่แบบง่ายอ่ะ แต่ว่าทอดให้อร่อยอ่ะ เราก็มันอยู่ที่เรานะคะ ทานกับแกงส้มก็อร่อยนะคะ เมื่อวันหลังเอาแกงส้มมาทานดีกว่านะคะ ทำแกงส้มดีกว่า ชอบทานแกงส้มกับไข่เจียวอ่ะ แล้วก็ปลาสลิดน่ะ อันนี้เข้ากันเข้ากันค่ะ พูดถึงแกงส้มนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ทานอร่อย แต่ถ้าเป็นแกงส้มน่ะ ถ้าเราค้างคืนแล้วแต่อีกวันหนึ่งเราทานได้ มันก็ยังอร่อยนะ ยิ่งจะอร่อยมันจะข้นนะคะ แต่ถ้าเป็นแกงอย่างอื่นนะ ค้างคืนน่ะ ไม่ดีเลยนะคะ ไม่อร่อยอ่ะ ไม่ ซึ่งเขียวหวานอย่างเงี้ย ทานค้างไม่ได้เลยนะ มันจะเละจริงไหมคะ วันนี้ทานข้าวแล้วก็ฟังดนตรีไปด้วยกันนะคะ <laughs> เพลินๆค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ